สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ จะมาทดสอบกลุ่มกระสุน ให้ดูในระยะ 50 เมตร จะยิงทั้งหมด 15 นัดนะครับ ยิงอยู่ 3 กลุ่มกลุ่มละ 5 นัด กระสุนอีเล่แอคชั่น กล่องสีขาว หัวกระสุนหนัก 42 เกรนนะครับ ก็ วันนี้ใช้ปืน CZ457 วามิน ลำกล้องแบบหนาความยาว 20 นิ้วนะครับ ตัวกล้องเป็น West Hunter 4K16 หน้าเลนส์ 44 นะครับ แล้วก็มีขาแบบเต็มราง ของ West Hunter พอเกาะใส่ ปืนแล้วจะเหลือ ความสูงของ กล้องแล้วก็ลำกล้องเนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 7-8 มิลนะครับ แมกกาซีนวันนี้แค่เกาะเอาไว้ ป้องกันกระสุนหล่นเฉยๆนะครับวันนี้ผมจะใช้วิธี ป้อนกระสุนทีละนัดนะครับ นัดแรกสวยงาม นี่ไม่ได้วอร์มลำไม่อะไรเลยนะครับ วันนี้เปิดคลิปก็คือยิงนัดแรกเมื่อสักครู่เลย นัดต่อไป สูงไปนิดหนึ่งนะครับ เท่าไหร่ละ4แล้วเนาะ5 นัดแรกกลุ่มสวยครับ กระสุนอีเล่แอคชั่น กล่องสีขาว42 เกรนเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่การ ลั่นไกแล้วลูกกระสุนจะไม่ระเบิดออกไปเพราะว่า กระสุนรุ่นนี้เข้าใจว่าจานกระสุนจะหนานะครับค่อนข้างหนา เป็นเรื่องปกติ จะได้ไม่ โอเค เหลืออีก2กลุ่มนะครับ เว้นระยะแล้วก็ยิงต่อได้เลย เล็งที่จุดสีชมพูนะครับ ไม่ได้เผื่อไม่ได้แบบว่าเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวาเพื่อให้ ลูกกระสุนอยู่ตรงกลางเป้าไม่ใช่ยิงจุดสีชมพูอย่างเดียว เป็นเป้าที่2อยู่ตรงกลาง นัดนี้อยู่สูงมาก ใจว่ากระสุนขึ้นไปสูง แต่ก็อยู่ด้วยกันนะครับ กระสุนแม้จะขึ้นไปเหนือจากเป้าสีชมพูนั่นแต่ว่าก็ยัง2 เม็ด ไปเกาะกลุ่มด้วยกันเลย ถ้าทั้งหมด5 นัดเนี่ยเกาะกลุ่มด้วยกันแบบนี้ก็ถือว่าสวย มีลมนิดนึง เหมือนตะกี้มันจะมีลมมาน่าจะใช่เนี่ยดูยอดไม้เริ่มขยับ ลมน่าจะมีส่วน กลุ่มกระสุนไปอยู่ด้วยกันหมดเลย3 นัดอยู่ข้างบนเลย เนี่ย ลมมีส่วน กระสุน4 นัดไปอยู่ด้วยกันหมด พัดมาแรงเลยจังหวะนี้พัดมา โชกมา มีส่วน ก็ถือว่ากลุ่มสวยนะครับ ไหนๆลมมาแล้ว ลองขยับ อันนี้ขึ้นสูงก็ต้อง ปรับลงนะครับ ปรับลง 1 2 3ผมปรับลงมา3คลิกเพราะว่าตอนนี้มีลมนะครับ ดูเป้าต่อไปนะครับเป้าที่3 5 นัด หลังจากที่ ปรับ กล้องลงมาละ เพราะว่ามีลมมาตลอดแล้วตอนนี้ เป้าแรกนะยังไม่มีลมพัดเป้านี้มีลม ผมปรับ เส้นเล็งลงมาอีกนิดหนึ่ง โอเค ยิงตรงกลางเหมือนเดิม วันนี้สองกลุ่มที่เห็นเนี่ยดูเหมือนจะไปด้วยกันทุกเม็ดเลยนะครับ กระสุนไปด้วยกันทุกนัดเลย น่าจะเป็นผลจากคลิปก่อนๆที่ผ่านมา เพราะว่า แมกกาซีนนะครับแมกกาซีนมีผล เนี่ย ปรับไป3คลิกเมื่อสักครู่ กระสุนก็ลงมานิดหนึ่ง ถ้าจะให้ตรงกลางเป้าเลยก็น่าจะต้องปรับถึง5หรือว่า6คลิกนะครับ กล้องตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย1/10 MOA ไม่รู้ความหมายเหมือนกันนะ เป็ดนักล่าก็ยิงไปงั้นนะ เข้าซ้อนเม็ดเลยครับ เข้าใจว่า ลำน่าจะเริ่มร้อนละ โอ้ลมพัดมาแรงเลย ก็ยังเอาหลักการที่ครูสอนมานะครับว่าการยิง กระสุนหรือว่ายิงเป้าเนี่ย ต้องมีการวอร์มลำด้วย เนี่ยกลุ่มที่3นี่สวยเลยนะครับน่าจะเป็นที่ วอร์มลำได้ที่แล้ว มีลมนะ สวยมาก ดูนะสุดท้าย ขนาดมีลมนะครับตะเกียบแต่ว่าไม่พัดแรงมาก วอร์มลำได้แล้ว แต่แม็กไม่ได้ใช้นะครับแม็กติดไว้หลอกๆไป เดี๋ยวไป ดูเป้ากันใกล้ๆกันโอเคครับ ก็มาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ กลุ่มแรกที่ยิงไปก็จะเป็น เหรียญบาทปิดมิดนะครับ ตัวนี้โอเคอยู่เพราะว่า จังหวะที่ เริ่มยิง แม้ว่ายังจะวอร์มลำไม่ได้ที่แต่กลุ่มก็ออกมาสวย แต่พอกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ย เริ่มมีลมพัดมานะครับ ทำให้กระสุนนั่น เรียกว่า ขยับตัวขึ้นบนตามกำลังลมมั้ง น่าจะใช่นะ เหรียญ2 บาทเนี่ยเห็นขอบกระสุนนะครับ ถ้าจะเอาให้มิดจริงๆก็น่าจะต้องเป็น เหรียญ5นะครับ หลังจากที่ ปรับ เส้นเล็งลงมานะครับ เนี่ยเหรียญ50 สตางค์นะครับ เหรียญสลึงก็เอาอยู่นะครับ ปิดขอบกระสุนมิดเลยนะครับ ถือว่าลำน่าจะเริ่มร้อนหรือว่าอะไรสักอย่าง ก็วอร์มลำได้ที่ โอเคครับ ลมก็พัดมาไม่แรงมากแต่ก็มีลมนะครับ มีผลหน่อยๆกลุ่มที่3เนี่ยสวยเลยนะครับ โอเค แต่ถ้าเว้นระยะนะครับถ้าเว้นระยะสมมุติว่า อาจจะเป็นที่เขม่าดินปืนหรือว่าควันนะครับควันที่อยู่ในลำกล้องที่ตกค้างอยู่ ก็น่าจะมีส่วน ทำให้กลุ่มกระสุน กระโดดไปกระโดดมานะครับ เนี่ยซ้อนกันอยู่3นัด ที่รูเดียวเลย จริงๆทดสอบกระสุนถ้าจะให้เคลียร์ก็น่าจะยิงที่5นัดเป็นอย่างต่ำนะครับ เห็นคลิปเมืองนอกยิง บางช่องนั้นเขายิงกันถึง10นัดนะครับ ก็เอาให้เคลียร์เนี่ย5นัด เป็นอย่างต่ำนะครับ ออกมาเป็น เหรียญ25 สตางค์นะครับเป็นเหรียญสลึง ถ้า3นัดเนี่ยรูเดียวได้เลยนะครับถ้า3นัดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่มา ลอง หลังจากที่เราเข้าใจกันว่า ไอ้มีเขม่าควันหรือว่าอะไรสักอย่างนะ เป็นเขม่าดินปืนหรือว่าเป็นควัน อยู่ในรังเพลิงเนี่ยเอาไอ้นี่เป่า เป่าให้มันเคลียร์ แล้วค่อยยิง นะ ที่ดูเสมหะเด็ก <laughs> นี่เบอร์8ใหญ่สุดเลยนะครับโอเคใครอยากจะดูว่าถ้าเอาไอ้นี่เป่าแล้วนะครับ ผลของกลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงนะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอให้พายุออกแล้วจะยิงให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งใครที่อยากดูปืนอัดลมนะครับก็ ยังติดค้างเพื่อนๆอยู่ปืนอัดลมนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องเวทฮันเตอร์ใส่ขาสีทอง เกาะแล้วก็ยิงให้ดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันครับยาวๆคลิปนี้โอเคขอบคุณครับ